ทีมสอบสวนคดีส่วยมินนี่ยังคงพบหลักฐานใหม่ๆในองค์กรของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรอย่างต่อเนื่องจากที่ก่อนหน้านี้เพิ่งขุดเจอหลักฐานช็อกสังคมบิ๊กโจ๊กใช้เงินบาปมาทำบุญในงานกฐินหลวงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาประเด็นสำคัญก็คือคนที่ทำหน้าที่โอนเงินทำบุญ สองแสน บาทจากบัญชีม้าคือพันตำรวจโทคริตปริยเกตตำรวจพ่อบ้านประจำตัวบิ๊กโจ๊กได้ทำบันทึกช่วยจำในการโอนเงินจำนวนดังกล่าวไว้อย่างชัดเจนพันตำรวจโทคริตบันทึกการโอนเงินจากบัญชีม้าไว้ว่ากฐินพระราชทานวัดศาลาปูน สองแสน บาท ประกอบกับทางวัดได้ออกใบอนุโมทนาบัตรตามจำนวนเงินทำบุญให้กับบิ๊กโจ๊กซึ่งสามารถนำไปใช้ลดหย่อนภาษีได้เท่ากับพยานหลักฐานว่าด้วยการเอาเงินบาปไปทำบุญมีความแน่นหนาจนยากจะดิ้น